ทางกระทรวงอุตสาหกรรมมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงที่สะท้อนวิถีชีวิตและก็เอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงผสมผสานกับการออกแบบที่ทันสมัยนะครับนอกจากจะเป็นการรักษาไว้ซึ่งศิลปะการทอผ้ายังเป็นการนำเอาทรัพย์สินทางปัญญามาใช้เพื่อการพาณิชย์ด้วยครับ นายวิทูล สิมะโชคดีซึ่งเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมได้ร่วมกับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือสสท.เปิดตัวผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงผลิตภัณฑ์ผ้าทอด้วยกี่เอวนะครับที่สะท้อนวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงผสมผสานกับการออกแบบที่ทันสมัยภายใต้การสนับสนุนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ใช้แนวคิดการนำตลาดมาผลิตรวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็การเลือกใช้วัตถุดิบการออกแบบและการสร้างเอกลักษณ์ทางการตลาด นายวีรนันท์ นีลดานุวงศ์นะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกกล่าวว่ากรมส่งเสริมการส่งออกนั้นก็มีนโยบายให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่ยอมรับรวมทั้งยังต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้ากะเหรี่ยงเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งศิลปะการทอผ้าและนำทรัพย์สินทางปัญญามาใช้เพื่อการพาณิชย์เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้ ดังนั้นเนี่ยการที่ถ้าเผื่อเราสามารถนำผ้าซึ่งปกติผ้าของกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับ หรือผ้าพื้นเมืองต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นผ้าซึ่ง ชาวบ้านจะใช้เป็นประจำวันอยู่แล้ว เป็นผ้าถุงผ้าซิ่นเสื้ออย่างกะเหรี่ยงนี้จะเป็นเสื้อกับผ้าที่ใส่นะครับ ทั้งชายและหญิง ซึ่งจะเอกลักษณ์เขาจะสีแดงกับสีขาวเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนึ่ง ลักษณะของสีแดงกับสีขาวเนี่ย ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องซึ่งทำให้ เขาเรียกว่าการใช้ได้ยากนะครับดังนั้นถ้าเผื่อมีการนำมาในเรื่องของสีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเดิมเขาใช้สีธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเบื่อตอนนี้เนี่ยกระแสความต้องการในเรื่องของสีธรรมชาติ กระแสสิ่งแวดล้อมเยอะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ไปเพิ่มในเรื่องของสีธรรมชาติเข้ามา
อย่างไรก็ตามกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้นำเอากุญแจความสำเร็จ 9 ขั้นตอนเข้ามาส่งเสริมการพัฒนาผ้าทอกะเหรี่ยงจนสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดปัจจุบันอุตสาหกรรมสิ่งทอไทยมีมูลค่าการส่งออกร้อยละ 3.4 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ GDP โดยมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 150,000 ล้านบาทต่อปีและคาดว่าในปีนี้ยอดส่งออกผ้าทอก็จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 โดยมีญี่ปุ่นเวียดนามและตุรกีเป็นตลาดหลักในการส่งออกครับ